สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็พบกับคุณ Kruchaya นิตในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รหัสวิชาวแหวน 14101 นะคะ เรามาเรียนรู้กันในเรื่องหน่วยของแรงนะคะ หน่วยของแรงนะคะ เรื่องมวลและน้ำหนักตอนที่ 4 นะคะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมเมื่อปล่อยวัตถุจากมือวัตถุจะเคลื่อนที่อย่างไร โดยมีจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถลงความเห็นข้อมูล และอธิบายผลของแรงโน้มถ่วงที่มีต่อวัตถุได้นะคะ เรามาดูวิธีการทำกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนนะคะ พิจารณาสถานการณ์ที่กำหนดให้ และตอบคำถามในใบงานแบบฝึกหัดเรื่องมวลและแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดเรื่องมวลและแรงโน้มถ่วงของโลกกันนะคะ คุณครูกำหนดสถานการณ์ให้พวกเรานะคะ ข้อที่1นะคะ จากรูปสถานการณ์ต่างๆ จงเขียนลูกศรแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุลงในรูปให้ถูกต้อง พร้อมอธิบายเหตุผลนะคะ สถานการณ์แรกนะคะ ก็คือลูกชมพู่ที่หลุดจากขั้วผลไม้จะเคลื่อนที่อย่างไรนะคะ นักเรียนเห็นรูปชมพู่ไหมคะ ให้นักเรียนเขียนลูกศรแสดงทิศทางนะคะ ที่ลูกชมพู่หลุดจากขั้วนะคะ แล้วก็ตอบว่าเคลื่อนที่อย่างไร เรามาดูคำตอบกันเลยนะคะ ลูกชมพู่ก็จะเคลื่อนที่จากขั้วโดยดิ่งลงใต้ต้นนะคะ เพราะอะไร เพราะมีแรงโน้มถ่วงกระทำต่อลูกชมพู่ทำให้ลูกชมพู่ตกลงสู่พื้นนั่นเอง ทีนี้มาดู 1.2 ค่ะ กระจุกฟางหลุดจากปากนกแล้วจะเคลื่อนที่อย่างไร นี่นักเรียนเห็นไหมคะ สีเหลืองๆ คือกระจุกฟางนะคะ มันหลุดออกจากปากนกแล้ว แล้วมันจะเคลื่อนที่อย่างไรนะคะ เรามาดูทิศทางการเคลื่อนที่เลยนะคะ มันก็จะเคลื่อนที่ไม่เป็นเส้นตรงนะคะ แต่จะยักโค้งไปยังไปเวียงมานะคะ เนื่องจากนะคะ กระจุกฟางนะคะ มีแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อกระจุกฟางนะคะทำให้กระจุกฟางตกลงสู่พื้นนะคะ กระจุกฟางนะคะ ก็มีแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อกระจุกฟางซึ่งเป็นวัตถุนะคะ จากนั้นกระจุกฟางก็จะตกลงสู่พื้นนะคะ แต่ไม่ได้ตกลงในแนวเส้นตรงนะคะ ฟางก็จะมี เส้นทางที่คดเคี้ยวก่อนที่จะลงสู่พื้นนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่ 1.3 ค่ะ สถานีอวกาศในอวกาศเคลื่อนที่อย่างไร เรามาดูทิศทางการเคลื่อนที่ของสถานีอวกาศนะคะ นี่ค่ะคือเส้นทางการเคลื่อนที่เขาจะเคลื่อนที่เป็นโค้งรอบเลยนะคะ ขอโทษนะคะเคลื่อนที่แบบนี้นะคะเป็นวงนะคะ สถานีอวกาศโคจรรอบโลกนะคะ โดยมีแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อสถานีอวกาศ แต่เนื่องจากอยู่ห่างจากโลกมาก แรงกระทำดังกล่าวจึงมีค่าน้อย และสถานีอวกาศเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่มาก จึงทำให้ไม่ตกลงสู่พื้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่2กันผลไม้ที่หลุดจากขั้วของต้นจะเคลื่อนที่อย่างไร ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องพร้อมเขียนอธิบายเหตุผลนะคะ ผลไม้ที่หลุดจากขั้วนะคะ นักเรียนดูภาพกอไก่นะคะ นักเรียนจะเห็นต้นไม้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ จากขั้วนะคะ นักเรียนคิดว่ากอไก่เนี่ยลูก ผลไม้เนี่ยจะหลุดไปตามลูกศรแบบนี้ใช่ไหม แบบกอไก่ใช่ไหมคะ หลุดไปด้านข้างใช่ไหม หรือขอไข่หลุดลงเข้าสู่โลกใช่ไหม หรือคอควายหลุดลงภาพบนหลุดมาด้าน หลุดเข้ามาฝั่งโลกเฉียงๆ แล้วก็ รูปที่อยู่ขั้วโลกใต้นี่ก็หลุดออกจากโลกไปเลยถูกไหม หรืององูนะคะ เป็นแบบนี้ลูกศรแบบนี้ใช่หรือไม่ เรามาดูคำตอบกันเลยนะคะ ภาพที่ถูกต้องก็คือ ภาพขอไข่นะคะ ผลไม้จะหล่นลงสู่พื้นโลกนะคะ หล่นลงเพราะอะไรนะคะ เพราะมีแรงโน้มถ่วงกระทำต่อผลไม้ในทิศทางเข้าสู่พื้นโลกในแนวดิ่งทำให้ผลไม้สู่พื้นโลกในแนวดิ่งนะคะ ข้อที่ 4 เมื่อนักบินอวกาศอยู่บนโลก และเมื่ออยู่ในอวกาศจะมีมวลและน้ำหนักหรือไม่เพราะเหตุใดนะคะ เมื่อนักบินอวกาศอยู่บนโลกนะคะ จะมีมวลและน้ำหนักนะคะ มวลเป็นปริมาณเนื้อของสสารทั้งหมดที่รวมตัวของเป็นของที่รวมเป็นตัวของนักบินอวกาศ ขณะอยู่บนโลกมีแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อนักบินอวกาศทำให้นักบินอวกาศมีน้ำหนัก แต่เมื่ออยู่ในอวกาศนะคะ จะมีมวลแต่ไม่มีน้ำหนัก ในอวกาศนักบินอวกาศยังคงมีปริมาณเนื้อสสารที่รวมตัวกันเป็นนักบินอวกาศ แต่ในอวกาศไม่มีแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อตัวนักบินอวกาศทำให้นักบินอวกาศไม่มีน้ำหนักนั่นเองนะคะ แล้วถามว่านักบินอวกาศอยู่บนโลกนะคะ มีมวลไหมก็สรุปได้ว่ามีนะคะ เพราะนักบินมีเนื้ออยู่ครบทุกส่วนนะคะ แต่ถามว่ามีน้ำหนักไหมอยู่บนโลกมีน้ำหนักนะคะ เพราะโลกมีแรงโน้มถ่วง แต่ถ้านักบินไปอยู่ในอวกาศ มีมวลไหมมีค่ะ เพราะนักบินก็มีเนื้ออยู่ครบทุกส่วน แต่ถามว่ามีน้ำหนักไหมอยู่ในอวกาศไม่มีค่ะ เพราะว่าในอวกาศไม่มีแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะคะ ดังนั้นจึงสามารถสรุปผลจากการทำกิจกรรมในวันนี้ได้ว่า วัตถุทุกชนิดจะตกสู่พื้นเสมอ เนื่องจากมีแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อวัตถุในทิศทางเข้าหาศูนย์กลางโลก และแรงโน้มถ่วงของโลกแต่ละบริเวณมีค่าไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับระยะห่างจากศูนย์กลางของโลกนั่นเองนะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบนะคะ เรื่องมวลและน้ำหนักตอนที่ 4 ไว้เพียงเท่านี้ พบเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ